สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ เจ้านี้ครับใบนี้ครับนะแนวทางนี้ครับนะฟังมาดับล่างสามตัว ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้านะสามใบนะสามแถวหรือว่าสามใบนะท่านสามแถวดับสามตัวเป็นแนวทางต่อไปครับ ต่อไปต่อมาเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้เจ้านี้ก็ฟังมาดับตัวเดียวเนาะดับเจ็ดนะดับเจ็ดก็เหลือศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าครบบนสามตัวอดีตอดีตก็ผ่านนะท่านอดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่านต่อไปครับใบนี้ครับนะสิบหน่วยบนนะสิบหน่วยบนหลายเจ้านะเจ้า Chalada เจ้าโกเจ้าอ้อสอนเจ้าพี่ประกายนะคนโคราชนะท่านห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองก็ฝากมาหลายเจ้านะหลายเจ้านะต่อมาเลยเจ้านี้เคปหน้าจอได้ X มินหนึ่งพ่อน้องมินศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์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 หนึ่งนะท่านต่อไปใบนี้ก็ล้านนาเจ้าล้านนาฝากมาทีมสร้างฝันก็ฝากมาบนล่างห้ากับหกนะเจ้าชูเกียรติเจ้ารักเจ้าตูนเจ้าลันนา ก็ฝากมา ห้ากับหกนะฝากมาสองตัว ต่อมาเลย ป้าแมวป้าแมว ดับสิบดับสิบนะดับสิบ ฝากมาดับ ดับสี่นะท่าน อดีตที่แล้วดับหกแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ ตัวเดียวสี่ เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก สำหรับ แนวทาง ไปต่อกัน พ่อน้องมินนะท่านนะครบล่างเนาะ ศูนย์สองสามสี่หกเก้า ศูนย์สองสามสี่หกเก้านะ ฝากมา หกตัว เป็นแนวทาง มาต่อการเจ้านี้เลย ก็ฝากมา รวนโบนะท่าน สี่หกหกสี่เจ็ดเจ็ด สี่หกเจ็ดนะท่าน เจ้า Chalada กับเจ้าอาเคงเนาะสองเจ้านี้รวมชุดสามตัว เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากต่อมาเลยใบนี้ ครบสอง ตัว หรือว่าสามตัว โบน พ่อน้องมิน ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้านะ ฝากมา หกตัวเป็นแนวทาง มาต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยฝากมาคู่บนล่างเนาะ ใบนี้ก็คืออดีตเก่าอดีตก่อนนะ ก็ถือว่าผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่าน เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะผ่าน ผ่านคู่สองตัว บนนะ แล้วก็สองตัวล่างโทษทีสองตัวล่างนะอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านสองตัวล่างเนี่ยท่านใหม่นี่ก็ฝากมาหนึ่งหกหนึ่งสี่ หนึ่ง สามหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหกสี่หกสามหกเก้าหกสอง หกเจ็ด หกหกนะท่าน ก็ฝากมา สิบสามชุดนะ ต่อไปครับใบนี้แสงเดือน แสงเดือนฝากมาอดีตที่แล้วครับท่านใบนี้ ก็ห้าหกเจ็ดเก้านะอดีตที่แล้วก็ผ่านหกนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ศูนย์หนึ่งสองสี่ ศูนย์หนึ่งสองสี่ ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทาง เจ้าแสงเดือน ขอบคุณมากเลย ต่อไปครับใบนี้ครับ ดับบน ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะดับเจ็ดนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่าน แปดหนึ่งสอง เฉียดไปเกิดไม่ผ่านแต่ก็ถือว่าผ่านมาได้ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวได้เอ่ยเราไปดูกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับห้านะดับห้าตัวเดียว ดับบนนะก็คือดับรอสอนอร้อยสิบหน่วยนั่นเอง ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงเลย ไปต่อกันเจ้านี้ Zeedar Zeedar ฝากมาล่าง หกตัว หกแปดสอง สามสี่ห้า หกแปดสองสามสี่ห้า ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเช่นกัน เจ้านี้เอ้ยป้าแมวนะป้าแมวดับหน่วยบนนะท่าน ป้าแมวดับหน่วยบนฝากมาดับเจ็ดตัวเดียวครับท่านนะ ฝากมาดับเจ็ดตัวเดียวอดีตที่แล้วดับแปดแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับเจ็ดนะดับเจ็ดตัวเดียว ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก มาต่อกันใบนี้ Chokth นะ Chokth ฝากมาล่าง ฝากมาล่าง แปดตัวเดียวนะ ฝากมาแปดหนึ่งตัว ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมก็ ขอบคุณมากนะที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย